เอ่อช่างวินครับมีลูกค้าในเพจทักมาถามว่า ขับยังไงให้ได้ทั้งประหยัดน้ำมันและได้ทั้งคันเร่งครับผม
โอเคครับ ก็อันนี้แสดงว่าเป็นลูกค้าที่ไม่ที่ไม่ได้อยู่ในเพจใช่ไหมคือไปซื้อที่อื่นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเดี๋ยวผมแนะนำให้มานี่มานี่มาใกล้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่เชิญเชิญทางนี้ครับพี่ อันนี้โหมดอ่าคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีอยู่แปดโหมดนะครับแปดโหมดแต่เราจะเน้นแค่สองโหมด โหมดรถหนักกับรถเปล่า คือขับแค่นี้เราจะจะประหยัดแล้วก็อัตราเร่งดีเลยอ่าโหมดแรกก็คือรถเปล่านะพี่คือให้เรากดซ้ายมืออย่างเดียวเลย กดซ้ายมือเพราะว่าทุกอย่างผมตั้งไว้หมดแล้ว กดซ้ายมือนะครับรถเปล่าคือ เอ ไอ อ่ารถเปล่า เอ ไอ เวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยอ่ามันจะมีเลขวิ่งตามโหมด เอ ไอ นะพี่ เห็นไหม อันนี้คือไม่ต้องไปสนใจมันมันเป็นเปอร์เซ็นต์เหยียบคันเร่งเฉยๆอ่าโอเคพอรถหนักปุ๊บให้พี่กดซ้ายมือหนึ่งครั้ง เป็น เอส พี เป็นโหมดสปอร์ตอ่าเบอร์สิบเจ็ดผมตั้งไว้อ่าอันนี้ไปตั้งเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ กด S กดเป็น เอส พี แล้วก็ตั้งขวามือเป็นเบอร์สิบเจ็ดอ่านี่คือเป็นรถหนักขับแค่นี้พอไม่ต้องไปไม่ต้องไปใช้เยอะแรงไปมันก็จะเปลืองช้าไปมันก็จะเปลืองคือเราตัวนี้เราจะเน้นให้แบบพอดีพอประมาณ อ่าคือเนี่ยผมแนะนำประมาณนี้ อัตราเร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมันถ้าพี่จะกลับไป เอ ไอ พี่ก็กดซ้ายมือไปเรื่อยๆ แค่นี้ครับพี่ อันนี้แหละที่ผมว่าที่นั้นที่ว่าอัตราเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันที่ที่ผมพูดไปก็คือลูกค้าเขาเป็นคนโทรมาบอกอ่าบางคนบางคนอ่าเอาไปติดตั้งเสร็จปุ๊บ หายไปเลยพอมาอีกทีปุ๊บ เดี๋ยวมีเพื่อนมาติดนะอะไรประมาณนี้ <laughs> แบบสั่งกล่องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยพี่อ่าประมาณนี้โอเคครับผมประมาณนี้ครับผมโอเคนะครับก็ตามที่ผมแนะนำเลยตามนี้หรือว่าหรือว่าโทรมาสอบถามผมได้นะครับถ้าสนใจให้ผมติดตั้งก็โทรเบอร์เหมือนเดิมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับหรือว่าทักแชทได้เลยนะผมโอเคครับสวัสดีครับ